รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
เกิดความอัศจรรย์ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง พบการหล่อพระหลวงพ่อเงิน หลวงปู่มั่น หลวงพ่อคง ณ สำนักสงฆ์ป่าวังธรรม สาขาวัดเขาสุกิม โดยพระอาจารย์นที ขมัทโร ผู้คนต่างหลั่งไหลกันทั่วสารทิศ พระร่วมอธิษฐานจิตนั่งปรกหลายท่าน สถานที่แห่งนี้อยู่ท่ามกลางขุนเขา อากาศดีมาก อยู่ติดถนนใหญ่ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม จุดประสงค์เพื่อสร้างมณฑปไว้บรรจุ หลวงพ่อเงิน หลวงปู่มั่น หลวงพ่อคง ชอบความเงียบรักสงบ ความเป็นกันเอง ของพระอาจารย์นที ขมทโร มาสนทนาธรรม ท่านใจดีมาก ต้องมาดู แล้วจะรู้ว่าพระดีมีบุญ อยู่ที่นี่จริงๆ สนใจร่วมบุญเพื่อร่วมสร้างมณฑป โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง หรือจะทำบุญผ่านบัญชี ธนาคารกรุงไทย ออมทรัพย์ สาขาวังจันทร์ เลขที่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง
เจริญพร สวัสดีคุณโยมทุกท่านนะอาตมาพระอาจารย์นทีขมทโรสำนักสงฆ์ป่าวังธรรมนะบ้านคลองเขตตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองอาตมาก็บวชมาได้ยี่สิบกว่าพรรษายี่สิบสองพรรษาอาตมาก็มาอยู่ที่นี่ได้สิบปี มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดวัดก็เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่ศาลาไม้เก่าๆกุฏิเก่าๆอยู่สี่หลังแต่ที่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอาตมาได้พาญาติโยมหล่อพระพุทธรูปซึ่งเป็นพระปูนหน้าตักหกเมตร ให้นามท่านว่าพระพุทธป้องโลก วัดนี้โยมมาก็ไม่มีสถานที่จะกราบไหว้ขอพรขอโชคขอชัยกัน เนื่องจากว่าพระใหญ่ก็อยู่บนเขาสูงคนมีอายุขึ้นไม่ไหวอาตมาจึงพาญาติโยม หล่อสามบูรพาจารย์เงินมั่นคง ไว้ให้ญาติโยมมา กราบไหว้บูชาปิดทองขอโชคขอชัยจากท่าน แต่ยังไม่มีมณฑปที่จะประดิษฐานท่าน อาตมาอยากได้ศาลามณฑปสักหลังหนึ่ง เพื่อเอาท่านไปประดิษฐานไว้ให้โยมกราบไหว้บูชากันขอพรกัน ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอแรงศรัทธา จากญาติโยมขอให้ช่วยกันตั้งถวายพระพุทธเจ้าถวายพระธรรมถวายพระอรหันต์ทุกๆองค์นะถวายหลวงปู่ เงินหลวงปู่มั่นหลวงปู่คงกัน